พู่กันนี่แหละครับคืออาวุธสำคัญฮะแล้วก็พืชหลายๆชนิดเราก็ใช้พู่กันเนี่ยเป็นตัวทำงานมณีสยามครับ collector เนี่ยนะนักสะสมเนี่ยชอบ breeder นี่ชอบมากเลยเพราะว่าเขาเป็นไม้ที่ไปต่อได้
สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ส่องสูตรลับกับปุ๋ยไข่มุก จะพาทุกท่านไปรู้จักกับนักปรับปรุงพันธุ์ที่มีดีกรีได้รางวัลจากสมาคมปรับปรุงพันธุ์และขยายพันธุ์พืชแห่งประเทศไทย ในฐานะนักปรับปรุงพันธุ์พืชดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ เขาสามารถที่จะพัฒนาพันธุ์ไม้ที่มีสีเขียวให้เกิดเป็นสีสันแบบนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปส่องสูตรลับ ดูความใหม่ล่าสุดของผลงานการพัฒนาอโกลนีมา สูตรลับสำคัญที่จะก่อให้เกิดพันไม้ใหม่ๆ มีวิธีการแบบไหนบ้าง เดี๋ยวไปรู้จักกับตัวตนของเขาด้วยกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ปราโมทย์ โรจน์เรืองแสง ในวงการเรียกผมว่าจิ๋วสวนอัญมณีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าว สวัสดีครับ
โอ้โห นี่กำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ก็เอ่อเขี่ยเกสรผสมอโกลนีมาฮะ
วันนี้ยังไม่เลิกพัฒนาต้นไม้สีสันเหล่านี้อยู่อีกเหรอคะ
โอ้เลิกไม่ได้ครับ ต้องทำไปเรื่อยๆ จะมีของใหม่สวยๆเกิดมาเรื่อยๆ
ค่ะ ดิฉันจะบอกให้นะคะ ทุกท่าน จิ๋วผู้นี้ไม่เคยหยุดพัฒนาพันไม้ประดับแต่อย่างใด แต่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าเขามีผลงานแห่งการพัฒนาไม้ประดับชนิดไหนมาบ้าง
ลิ้นมังกรหรือแซนซิเรีย ลูกผสมที่เราพัฒนาให้เป็นลูกไม้ด่าง ส่วนต้นนี้คือลูกผสมลิ้นมังกรกับวาสนาครับ แล้วทำได้ด่างขึ้นมาด้วยครับ ส่วนที่เห็นนี่นะฮะ ก็คือ ลูกผสมอโกลนีมาด่างที่เราทำขึ้นมาได้ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ขอย้อนไปในประวัติการพัฒนาไม้สีแดง
การที่จะทำไม้สีเนี่ยนะฮะคือผมก็จินตนาการมาตั้งแต่เริ่มต้นน่ะตอนแรกๆก็ลองผิดลองถูกแล้วจนเรามาได้ไม้คู่ผสมที่มีใบสีอ่อนๆอย่างสีขาวอย่างโคชินหรือว่าโพธิสัตว์ผสมกับไม้ที่มีสายเลือดสีแดงก็คือขันหมากชาววังหรือโพบาลังเอาคู่นี้ผสมกันเขาก็สามารถถ่ายทอดสีมาที่คู่ผสมเขาได้เราก็เลยจับทางได้ว่าการถ่ายทอดสีเนี่ยสีอ่อนเป็นตัวรับสีที่ดี
ทฤษฎีนี้
ฮะ
นักปรับปรุงพันธุ์อย่างพี่จิ๋วเปิดเผยแล้วค่ะ ไม่ได้เป็นความลับอีกต่อไป
อ๋อ
เป็นความท้าทายถ้าใครอยากจะสนใจในการพัฒนาปรับปรุงพันธุ์ไม้ประดับในกลุ่มนี้กันบ้าง ไม่ห่วงนะ
ไม่ห่วงครับยินดีครับอยากให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาทำงานพวกนี้เพราะว่าการปรับปรุงพันธุ์การสร้างอะไรแปลกใหม่นวัตกรรมของสวยงามแล้วมันมีคุณค่า สร้างมูลค่ามันเป็นประโยชน์กับทั้งผู้สร้างแล้วก็ผู้ได้เห็นกลายเป็นไม้ประดับเศรษฐกิจอโกลนีมาจริงๆเนี่ยเป็นไม้ที่ส่งออกมายาวนานนับสิบปีนะครับแล้วก็ถือว่าเราน่าภูมิใจว่าคนไทยเราทำตรงนี้ได้เป็นอันดับต้นๆของโลกเลยละครับ
เกือบ สามสิบ ปีก่อนอโกลนีมาที่มีชื่อว่าอัญมณีเป็นผลพวงการพัฒนาจากคุณปราโมทรอดเรืองแสงหรือว่าพี่จิ๋วผู้นี้แหละค่ะ ราคาที่ขายได้ในยุคเกือบ สามสิบ ปีที่แล้ว กระซิบได้เลยว่า หก หลักค่ะ ใช่ป่ะ
ครับ
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน
<laughs>
การพัฒนาไม้สีสันจัดจ้านมาแล้ว วันนี้ต้องถามเหตุผลกูรูผู้นี้ทำไมถึงได้ หันกลับมาพัฒนาโกลนีมาให้มันกลายเป็นไม้ด่าง ดักกระแสหรือตามกระแสเนี่ยแบบนี้
<laughs> ผมเป็นคนรักไม้ด่างสะสมไม้ด่างเก็บไม้ด่างมาก่อนที่จะมาปรับปรุงพันธุ์พืชนะฮะชอบแล้วก็เก็บสะสมมาเรื่อยๆแล้วก็พอเรามาทำลูกผสมเนี่ยปรับปรุงพันธุ์อโกลนีมาเนี่ยได้ด่างเออมันก็ก็ออกมาสวยแล้วก็ตลาดก็ตอบรับถูกอกถูกใจของของกลุ่มนักเล่นต้นไม้ทั่วไปทั้งทั้งชาวไทยและต่างชาตินะฮะเขาชอบหมดเลยคือมันมีความคลาสสิกนะมันสวยมันมี
ค่ะ นักเล่นต้นไม้
pattern มีลายสีสันอะไรที่แบบ ดูไม่เบื่อเราก็เลย
อย่างนี้ก็เรียกว่าดักกระแส
ก็ชอบก็รักอะฮะทำด้วยชอบด้วยแล้ว
<laughs> ชอบเพราะรัก
ครับ
รักไม้ด่างมาก่อน และวันนี้ผลงานในการพัฒนาอโกลนีมาให้เป็นลูกไม้ที่มีจุดเด่นบนความหลากหลายของใบที่เรียกว่าอโกลนีมาด่าง น่าจะมีผลงานออกมาให้เห็นแล้ว มีหรือยัง
ก็พอมีบ้างครับพอมีบ้าง <laughs> ฮะฮะ
อยากเห็นไหมคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ครับ ฮะ
อโกลนีมาใบด่างดูเหมือนว่ามันจะเป็นการดักกระแสได้อย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นพี่หน่อยก็ต้องมาแอบส่องสูตรลับอะ
ฮะ
ว่าต้นทางที่เราจะพัฒนาไม้อโกลนีมาที่เป็นใบด่างเนี่ย
ครับ
มันต้องมีสายพ่อสายแม่ใช่ไหมพี่จิ๋ว
ใช่ฮะก็
เรามองยังไงแล้วเลือกอะไรมาบ้างอะแอบถามแล้ว
เราต้องมีต้นด่างเพื่อมาเป็นพ่อหรือแม่มาเป็นคู่ผสมหรือบางทีพ่อก็ด่างแม่ก็ด่างนะฮะ
อืม จำเป็นต้องเป็นพันธุ์แท้มะ
ไม่จำเป็นฮะแต่ถ้าได้จากไม้ป่าเนี่ยมันก็เป็นไม้ที่แข็งแรงใส่เลือดป่าเนี่ยแข็งแรงนะฮะผมจะยกตัวอย่างให้ดูอันนี้ชื่อสุวรรณภูมิ
อ๋อ
สุวรรณภูมิเนี่ยเป็นลูกผสมของผมเมื่อสนามบินสุวรรณภูมิเปิดเนี่ย
อ๋ออายุเท่าๆสนามบินเลย
ผม เท่าเลยเพราะว่าผมได้รางวัลลูกผสมใหม่ดีเด่นปีที่สุวรรณภูมิเปิดผมเลยตั้งชื่อต้นนี้ว่าสุวรรณภูมิ
อืม
สุวรรณภูมิเนี่ยเป็นลูกของไม้ป่าชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Cochin chinensis นะฮะ แต่ชื่อบ้านๆเนี่ยเขาเรียกกวักเงินกวักทอง
อ๋อ
เราเลือกเข้ามาเป็นคู่ผสมกับ Golden Bay Golden Bay ต้นนี้เป็นไม้มาจากทางอเมริกาใช้โคชินเป็นแม่
ค่ะโคชินเป็นแม่
ครับแล้วก็ Golden Bay เป็นพ่อนะฮะ
แล้วผลลัพธ์ก็คือ
ผล ออกมาก็เป็นนี่คือ
สุวรรณภูมิ
ครับพ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกันเลยวันนี้ <laughs> ครับ
<laughs> นี่คือตัวอย่างผลพวงของการพัฒนาสร้างลูกผสมอโกลนีมาใบด่าง ซึ่งเราจะมาส่องสูตรลับว่าหัวใจสำคัญที่จะก่อให้เกิดงานพัฒนานั้น คุณต้องมีคัมภีร์อะไรประจำตัวบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ พี่จิ๋วจริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จในการพัฒนาพันธุ์ไม้ประดับจำเป็นที่เราจะต้องมีความหลากหลายของพ่อแม่พันธุ์เขาบอกว่ายิ่งมันเป็นพันธุ์แท้เนี่ยมันยิ่งสุดยอดเลยจริงป่ะ
ครับครับจริงจริงอันนี้เรื่องจริงจริงที่สุดเลยครับ
จริงที่สุด ไอ้อโกลนีมาพันธุ์แท้เลยเนี่ยที่มันมีถิ่นกำเนิดเนี่ยในประเทศไทยมันมีทุกป่าไหม
อโกลนีมาเนี่ยบอกได้เลยว่ามีทุกภาค
ค่ะ
เหนือใต้กลางอีสานเนี่ยมีหมดเลย
กลุ่มนี้เป็นอโกลนีมาที่มาจากแหล่งไหนบ้าง
ปราจีนบุรีสระบุรีลพบุรีราชบุรีกาญจนบุรีส่วนใหญ่ที่พบมากๆเนี่ยจะเป็นสีเขียวหมดเลยแต่เมื่อมีการค้นหามีการเสาะแสวงกันเนี่ยเขาก็ไปเจอต้นที่มีลักษณะต่างจากต้นเขียวปกติมีลายจุดใบใหม่เป็นสีขาวใบแก่เป็นสีเขียวแล้วก็มีต้นด่างแล้วผมเองเนี่ยก็รวบรวมสะสมพวกนี้ผมสะสมมาประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วพันธุ์แท้เนี่ยแล้วเราเอาพวกนี้ต่อยอดมาทำพ่อแม่พันธุ์
อืม อ่า
ครับ
นอกเหนือจากในแถบภาคกลางแล้วอ่ะ
ฮะตรงที่เราเห็นตรงนี้ ส่วนใหญ่นะฮะมาจากภาคอีสาน
อ๋อจริงอ่ะ
ฮะอันนี้คือกลุ่มของโพธิสัตว์นะฮะอันเนี้ยโพธิสัตว์แล้วก็ทางสายเดี่ยวพวกนี้ฮะเส้นใบสีขาว
เหรอ อ๋อ
ฮะมีสีขาวเส้นที่เส้นใบเขาเรียกทางสายเดี่ยวถ้าโพธิสัตว์นี้จะมีประประจุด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 ฮะแล้วก็มีประมากประน้อยก็แล้วแต่เขาเรียกอะไร variation ของของของต้นไม้นะฮะครับ
อ๋อ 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 อ๋อ
ลำต้นเนี่ยเขาจะทอดนอนไปกับดินไม่มีลำต้นตั้งก็จะมีกลุ่มโพธิสัตว์ทางสายเดี่ยวกับพวกโพนำเงินพวกเนี้ย
แล้วทิศทางที่เราจะพัฒนาเป็นไม้ประดับให้มันสวยๆเนี่ยเราจะได้อะไรจากเขา
อ๋อ คือตัวทอดนอนเนี่ยเวลาไปผสมกับลำต้นตั้งเนี่ยความสูงเนี่ยเขาจะกระชับลงมาเหมือนกับดึงความสูงให้เตี้ยลงมาก็คืออัญมณีที่ผมผสมเนี่ยอัญมณีก็คือลูกโพธิสัตว์กับขันหมากชาววัง
อืม ค่ะ
ฮะ
กว่าจะมาเป็นลูกผสมใหม่ๆของไม้ในสกุลอโกลนีมานั้นนักปรับปรุงพันธุ์เขามีวิธีการและขั้นตอนอย่างไร
พู่กันนี่แหละครับคืออาวุธสำคัญฮะแล้วก็พืชหลายๆชนิดเราก็ใช้พู่กันเนี่ยเป็นตัวทำงานอโกลนีมาเนี่ยเป็นดอกสมบูรณ์เพศนะคือมีเพศผู้เพศเมียอยู่ในดอกเดียวกันเสร็จแล้วเราปลีออก
แล้วที่เราปลีดอกออกเนี่ย
เพื่อสะดวกในการถ่ายละอองเกสรนะฮะวันแรกเนี่ยเพศผู้เนี่ยยังไม่มีเกสรนะฮะแต่เพศเมียเนี่ยพร้อมที่จะเป็นแม่แล้ว
แปลว่าความพร้อมเกิดทีหลังเพศเมีย
ใช่ฮะเราเอาเกสรเพศผู้ต้นอื่นมาแต้มที่ตำแหน่งเกสรเพศเมียนะฮะ
อ๋อ อืม
แต้มเสร็จแล้วก็ ควรจะเอาถุงครอบไว้กันฝนน้ำล้างอะไรนะฮะ
สิ่งที่เราสงสัยคือทุกต้นมันทำได้หรือเปล่าพี่จิ๋ว
ไม่ได้ทุกต้นฮะคืออโกลนีมาเนี่ย มีต้นที่เป็นหมันและไม่เป็นหมัน โดยเฉพาะที่เป็นหมันเนี่ยส่วนใหญ่ๆเนี่ยจะเป็นพวกลูกผสมรุ่นหลังๆโดยเฉพาะเน้นที่แบบสีสวยๆชมพูแดงอะไรพวกนี้นะฮะส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นหมันเลยโอกาสที่จะใช้งานได้เนี่ยค่อนข้างต่ำ
โดยทั่วไปอโกลนีมาใช้เวลาเท่าไหร่ที่ว่าเขาจะติดเมล็ดนะคะ
ก็เราผสมไปประมาณสัปดาห์นึงเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเขาโอเคติดนะฮะก้านเขาไม่เหลืองเขาไม่ทิ้ง
ค่ะ
เมล็ดมันก็จะเริ่มพัฒนาจากเล็กๆขึ้นมาก็โตขึ้นโตขึ้นอันนี้คืออันนี้ผสมไปประมาณสัก เดือนเศษๆเมล็ดก็จะเริ่มพัฒนาใหญ่ขึ้นนะฮะแล้วก็เนี่ยดูฮะถ้าถ้าต้นด่างเนี่ยลูกเขาก็ผลเขาก็ด่างด้วยแล้วก็มีโอกาสที่จะงอกขึ้นมาด่างอันนี้คือผลสุกของอโกลนีมาที่ผสมแล้วนะฮะพอสุกแล้วจะเป็นสีแดงนะฮะแล้วก็เตรียมเก็บเพาะได้แล้วนะฮะ ก็ประมาณสักเดือนหนึ่งก็จะเริ่มงอกใบให้เห็นนะบางทีเกิดมาใบที่หนึ่งเห็นความด่างเลย
ค่ะ ไม้ใหม่ล่าสุด ลูกผสมที่ภูมิใจแนะนำให้รู้จักก็คือ
มณีสยามครับ เป็นต้นไม้ด่างนะฮะภาพรวมเนี่ยดูดีสวยงามแตกหน่อเก่งเป็นไม้กอฮะแต่กอดีมากเลยโตเร็วดีไม่ช้านะฮะแล้วก็ที่พิเศษก็คือสามารถใช้งานต่อได้ไม่เป็นหมันนะฮะ collector เนี่ยนะฮะนักสะสมเนี่ยชอบนะฮะ breeder นี่ชอบมากเลย breeder ก็คือนักปรับปรุงพันธุ์นักผสมต้นไม้เนี่ยเพราะว่าเขาเป็นไม้ที่ไปต่อได้เขาใช้คำว่าไปต่อได้ในนักผสมฮะคือไม่เป็นหมันสามารถเป็นพ่อได้เป็นแม่ได้จะให้ลูกได้ในอนาคตอันนี้คือสิ่งที่ปรารถนาของ breeder เลย ลูกผสมใหม่ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยนะฮะอันนี้ก็เป็นลูกโคชินผสมกับลิ้นกระทิงนะฮะก็ได้ความแปลกใหม่ได้ความสวยสีสันเนี่ยสวยกว่าเดิมฮะแล้วก็ใบใหญ่ขึ้นฟอร์มกระชับส่วนอันนี้ก็จะเป็น โพธิสัตว์ผสมกับทางสายเดี่ยวซึ่งซึ่งก็ค่อนข้างจะหาได้ยากมากเลยที่สายไม้เลื้อยที่ด่างนะฮะ อันนี้คือล่าสุดนะฮะก็เป็นลูกไม้ก็เรียกเพิ่งงอกมาจากเมล็ดก็ไม่ไม่กี่เดือนนี่เองฮะแต่ก็ ฉายแววความด่างให้เห็นแล้วก็หลายต้นเนี่ย ด่างชัดเจนลายสวยแล้วก็สายเลือดของพ่อแม่ดีก็เป็นแนวโน้มที่ดีแล้วหลายหลายต้นที่เป็นเป็นการต่อยอดไม้เพื่อจะใช้เป็นพ่อแม่ไม้ในรุ่นต่อไปครับ
สูตรลับที่ไม่ลับสำหรับแนวทางการพัฒนาสายพันธุ์อโกลนีมาเพื่อสร้างอโกลนีมาลูกผสมใบด่าง คุณปราโมทโรจน์เรืองแสง นักปรับปรุงและพัฒนาพันธุ์ไม้ประดับเปิดเผยว่า หนึ่ง ต้องสรรหาและรวบรวมอโกลนีมาพันธุ์แท้ที่มีลักษณะใบด่างโดยธรรมชาติ ทั้งจากแหล่งกำเนิดในประเทศไทย หรือประเทศเพื่อนบ้านที่มีความหลากหลาย เพื่อนำมาเป็นฐานในการสร้างพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ สอง ปรับปรุงต้นพันธุ์แท้ที่เป็นใบด่าง ที่จะใช้เป็นพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ให้เกิดความนิ่งในความด่าง ก่อนที่จะนำมาพัฒนาสร้างเป็นลูกผสมใหม่อีกชั้นหนึ่ง สาม จับคู่ผสมอโกลนีมาใบด่างพันธุ์แท้ที่ผ่านการปรับปรุงพันธุ์มาแล้ว มาสร้างลูกผสมใหม่ด้วยวิธีการถ่ายละอองเกสรระหว่างเกสรตัวผู้จากต้นหนึ่งไปผสมกับเกสรตัวเมียอีกต้นหนึ่งกลับไปกลับมา สี่ เมื่อการผสมเป็นผลสำเร็จ จะนำเมล็ดจากต้นแม่ที่ทำหน้าที่ถือฝักไปเพาะเพื่อทดสอบผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น โดยไม่ลืมที่จะจดบันทึกว่าเป็นลูกผสมของต้นไหนบ้าง และกว่าจะได้ลูกผสมไม้ด่างที่ดีและสมบูรณ์ ต้องใช้ระยะเวลาปลูกทดสอบในแต่ละรุ่นไม่ต่ำกว่า สอง ปี และกว่าจะได้ลูกผสมใหม่ที่ดี มีการเจริญเติบโตเต็มฟอร์ม ใบด่างสมบูรณ์ อย่างที่เห็นนี่ละก็ต้องใช้เวลาต่อไปอีกหลายปีทีเดียว ติดตามเรื่องราวสาระที่เป็นประโยชน์ได้ในคลิปต่อๆไป เพียงกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน